คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาเช้าวันอังคาร เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับ Charlotte Hornets วันนี้เปิดบ้านสเปกตรัมเซ็นเตอร์ เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการเยือนของลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทโดยโค้ชของเจ้าบ้าน Charlotte Hornets คือโค้ชจอมเก๋าสตีฟคลิฟฟอร์ดครับ วันนี้จะได้ดวลกับโค้ชของไมอามี่ฮีทครับคือเอริกสโปสตราครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานเกมล่าสุดของชาร์ลอตครับ ก็เปิดบ้านเอาชนะโตเรนโตแรปเตอร์ไปได้แบบพลิกล็อกครับ ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพของทีมอย่างกอร์ดอนเฮเวิร์ดครับ ยี่สิบสี่ แต้ม สี่ รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์และไมล์บริดเจตครับ ยี่สิบสอง แต้ม แปด รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์และการ์ดตัวเก่งของทีมอย่างเจ้าเทอรี่โรเซียครับ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สอง รีบาวด์ สิบสาม แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลสุดท้ายชาร์ลอตเฉือนชนะทางด้านแรปเตอร์ไปได้แบบหวุดหวิดครับ ส่วนผลงานเกมล่าสุดของลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับก็พลาดท่าให้กับคลิฟแลนด์คาวเลียคาบ้านครับ ด้วยสกอร์ เก้าสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นเป็นเจ้าไคลารีครับ สิบเจ็ด แต้ม สอง รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ส่วนจิมมี่บัตเลอร์ครับทำได้แค่ สิบหก คะแนนเท่านั้นกับ ห้า รีบาวด์ในเกมนั้นครับ เคเลบมาตินช่วยกดอีก สิบห้า แต้ม หก รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์สุดท้ายไมอามี่ฮีทครับภาพรวมเล่นไม่ออกทั้งทีมก็แพ้คลิฟแลนด์คาวเลียไปตามสภาพครับ ตัวจริงจากโรทไวถูกส่งมาแล้วครับฝั่งเจ้าบ้านชาร์ลอตฮอร์เน็ตพอยต์การ์ดยังเป็นแม่ทัพอย่างเทอรี่โรเซีย วันนี้จะได้ดวลกับเจ้าไคลารีของไมอามี่ฮีทครับส่วนตัวคิดว่าเทอรี่โรเซียเหนือกว่าเล็กน้อยในตำแหน่งพอยต์การ์ดมือยิง สาม คะแนนตำแหน่งชูตติ้งการ์ดครับน่าจะใช้เป็นไมล์บริดเจตครับสำหรับฮอร์เน็ตจะได้ดวลกับเดนแคนโรบินสันครับสามแต้มก็ต้องบอกได้ว่าเดนแคนโรบินสันโดดเด่นกว่าครับแต่ความครบเครื่องความดุดันไมล์บริดเจตดีกว่า Small forward ครับเจ้าเบนดอนมิลเลอร์ครับดาวรุ่งที่กำลังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตอนนี้จะได้ดวลกับเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์ครับแม้ฤดูกาลนี้มิลเลอร์จะยกระดับตัวเองได้ดีครับแต่เทียบกับบัตเลอร์ห่างกันเยอะครับเราไปกันต่อที่ตำแหน่ง power forward ครับแม่ทัพอีกหนึ่งคนของ Hornets คือกอร์ดอนเฮเวิร์ดจะได้ดวลกับเคเลบมาตินครับส่วนตัวคิดว่ากอร์ดอนเฮเวิร์ดเหนือกว่าเคเลบมาตินและเซนเตอร์คุมวงในในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นดาวรุ่งอย่างมาร์ควิลเลียมส์ครับจะได้ดวลกับดาวรุ่งเช่นกันของไมอามี่ครับออร์แลนโดโรบินสันที่ลงมาแทนแบมมาเดบายอที่มีอาการบาดเจ็บครับ เอาละอย่างที่ได้บอกไปครับผู้เล่นบาดเจ็บของไมอามี่วันนี้สำคัญครับสองคนคือแบม อเดบายอและไทเลอร์ฮีโร่ครับไม่สามารถลงสนามได้อย่างแน่นอนส่วนชาร์ลอตฮอร์เน็ตครับขาดคนสำคัญที่สุดของทีมไปเช่นกันครับคือลาเมโลบอลครับเจ็บข้อเท้ากลับมาได้หลังวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับโดยเจ้าบ้านชาร์ลอตฮอร์เนตส์ครับตอนนี้ก็จะใช้ line-up ประมาณนี้ครับเทอร์รี่โรเซียไมล์บริดเจตเบรนดอนมิลเลอร์กอร์ดอนเฮเวิร์ดและมาร์ควิลเลียมส์ ล่าสุดครับชาร์ลอตฮอร์เนตรั้งอันดับ สิบสาม ในสายตะวันออกลงเล่น ยี่สิบ เกมชนะ เจ็ด แพ้ สิบสาม ครับ ส่วนไมอามี่ฮีททีมเยือนในวันนี้ครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยไคลลาวรี่เดนแคนโรบินสันจิมมี่บัตเลอร์เคเลบมาตินและออร์แลนโดโรบินสัน ไมอามี่ครับอยู่ในอันดับ เก้า ของสายตะวันออกลงเล่น ยี่สิบสอง เกมชนะ สิบสอง แพ้ สิบ ครับ โดยการจับคู่ match-up ดวลกันในวันนี้ครับเป็นการดวลกันระหว่างเทอร์รี่โรเซีย ยี่สิบสองจุดหก แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ จะได้ดวลกับเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์ครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้อาจจะไม่ได้ร้อนแรงมากครับ เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่เป็นธรรมดาของจิมมี่ครับ เนื่องจากจะมาเก่งในช่วงเพลย์ออฟมากกว่า ทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นบาสที่น่าดูอีกหนึ่งคู่ครับ แม้ชาร์ลอตฮอร์เน็ตจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดในบ้านครับ แต่อย่างไรก็ตามครับไมอามี่ฮีทเกมนี้คงต้องเก็บชัยชนะให้ได้อย่างแน่นอนครับ เนื่องจากพลาดท่าในเกมที่แล้วมาแบบน่าเสียดายครับ วันนี้จิมมี่บัตเลอร์และลูกทีมน่าจะเอาจริงแบบสุดๆครับ บุกมาชนะชาร์ลอตฮอร์เนตได้นะฮะ น่าจะเกิน สาม แต้มครับ ยืนฝั่งจิมมี่บัตเลอร์ในวันนี้ครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ